แต่คนมันจะคิดอย่างนี้นั้นเลยนะ
ใช่พอไอ้คนนี้มาบอกดีแม่งบอกหุ้น
ครับ ครับเราก็มาต่อกันนะครับเรากำลังพูดกันมันๆนะครับมีโทรศัพท์เข้ามาลืมปิดนะครับ สวัสดีครับคุณต่อครับ
ครับผม
เป็นยังไงครับเราเล่าถึงว่าหลังจากที่เรามาติดตั้ง TFC 6 แล้วนะครับ
อ่าครับ ผมก็ครับ
ครับ
ผม
เราก็ขับรถไป
แก่ง
เพชรบุรีใช่ไหมครับแก่งกระจานนะครับ
แก่งกระจานเลยฮะถ้า
แก่งกระจานครับ
แก่งกระจานนี่จะอยู่ไกลกว่าเพชรบุรีเข้าไปอีก
ครับ
ระยะทางประมาณ200
ครับ
200 200ต้นต้น210
ครับ
นะฮะ
ครับต่อได้เลยนะครับ
ไปแล้วก็กลับมาบ้านที่วงเวียนใหญ่ฮะ
ครับ
ใช้น้ำมันเนี่ยผมว่าประมาณ200
ผมยังไม่สะดวกนะเดี๋ยวโทรกลับ
บาทใช้แก๊สประมาณ300 บาทผม
300 บาทรวมเป็น500 บาทนะครับ
รวมทั้งหมดคือ500 บาทไม่เกินแน่นอน
500 บาทเดี๋ยวนะ 500 บาทก็ประมาณตีสัก200 400กว่ากิโลนะครับไปกลับนะครับ
ใช่ฮะใช่
400กว่ากิโลก็กินน้ำมัน
กิโลละบาทกว่า
บาทต้นๆนะครับ
บาทต้นๆเลยประมาณบาท30อะไรแถวนั้น
ครับ ไม่ใช่หุ้นส่วนพูดนะครับ
เดี๋ยวต้องออกตัวก่อนนะ ผมกับพี่วสันต์ไม่ได้มีหุ้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะ
<laughs> ครับเราลบกันมาแต่แรกครับ
ใช่
คุณต่อนี่หนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่มาทำนะครับไม่รับรถนะครับ เราค้นหาความจริงกันแบบรุนแรงมาก
ใช่ไหม โอ้โหพี่ยังจำได้ครับ
<laughs> จำได้ครับจำได้ครับ <laughs> แต่ถือว่า
ผมลืมไปแล้ว
ถือว่าเป็นการ กดดันก็ว่าได้นะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านถือว่าการกดดันนั้นนะครับถือว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่าการที่มาค้นหาความจริงกันนะครับในการที่จะลงลึกๆนะครับว่าผลเป็นยังไงประหยัดเป็นยังไง น้ำมันใส่ขวดมีการพ่วงสายตรงอื่นหรือเปล่านะครับถือว่าเราก็ได้พิสูจน์กันมากับลูกค้าทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้เห็นว่า อัตราสิ้นเปลืองของเรานั้นนะครับทำได้จริงๆนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราเมคอัพกันขึ้นมานะครับ คุณต่อเองนั้นแรกๆนั้นผมก็ ขอโทษนะคุณต่อ
อ่า
ผมตอนนั้นผมยังคิดนะว่าเอ๊ะ คุณต่อจากฝ่ายตรงข้ามมาลองของว่ะเนี่ย <laughs> ครับก็ถือได้ว่า
เหรอ อ๋อ
สำหรับ ทุกท่านนะครับที่เราซื้อสินค้าก็คงจะต้อง เราถือว่าเราเป็นผู้เสียเงินนะครับก็คงจะต้องค้นหาความจริงกันอย่างถูกต้องนะครับว่าประสิทธิภาพของเทคโนโลยีที่ได้ไปนะครับ ได้คุณค่าคุ้มหรือไม่นะครับ ก็ถือได้ว่าคุณต่อไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ถูก ลูกค้าหลายๆท่านนะครับถามว่าเอ๊ะ วิดีโอใน YouTube เนี่ย ใช่หน้าม้าหรือไม่
หน้ามาหรือเปล่า
ไอ้ผมโดนจริงนะคุณต่อ
ใช่ผม
เขาหาว่าไอ้ลูกค้าผมเนี่ยเป็นหน้าม้า
อ๋อที่บอกว่าดีที่บอกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่นะอืม
<laughs> เพราะ ก็ถือได้ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
อ่า
ในลูกค้าทุกรายแล้วก็ลูกค้า 100%นะครับก็คือลูกค้าตัวจริงทั้งสิ้นนะครับ
ไม่รู้ตอนนี้กับพี่ผมกับพี่วสันต์เนี่ยไม่ได้มีหุ้นส่งหุ้นส่วนไม่ได้เอี่ยวกันเลยว่างั้นนะแต่ในอนาคตไม่แน่ในอนาคตไม่แน่เพราะผมเห็นทางแล้วผมว่าเอ้ยตัวนี้
ครับครับ <laughs> ครับ ครับ
work ตัวนี้ work ครับ
ฮะ ก็เผื่อว่า คุณต่อถ้าสนใจทางด้านต่างประเทศนะ
อ่า
ผมตอนนี้กำลังสนใจที่จะขยายธุรกิจไปต่างประเทศ
เลยฮะ
คุณต่อลองดูประเทศใดสักประเทศหนึ่ง ลองไปศึกษาว่าประเทศนั้นมี NGV
อ๋อ
คุณต่อลองคิดดูดิว่า
อื
เราใช้รถเนี่ย
มอืมอืม
กับน้ำมันที่มันยุบๆไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าขาสั่นกันทุกคนนะ
อืม ใช่ใช่พี่
เอาเป็นว่าต่อทุกคนคุณต่อขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยใช้น้ำมันเปล่าๆเนี่ยเซ็งไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาความรู้สึกอ่ะ
เออเซ็งมากพี่
ไม่มีแก๊สนี่เซ็งเลยล่ะ
แล้วยิ่งเราเคยใช้แบบเนี้ยที่พี่
อ่า
ติดให้ผมเนี่ยนะแล้วไปใช้น้ำมันเปล่าๆเนี่ยโอ้โห
อ่า อ่า
มันเหมือนมันอึดอัดอะพี่
ข้อที่หนึ่งอ่ะคืออะไรอืด
มันทั้งอืดด้วยแล้วก็
นะข้อที่สอง
อืดด้วยแล้วเปลืองด้วย
เปลืองนั่นแหละครับ ฉะนั้น ก็ถือได้ว่าในเรื่องราวของ การติดตั้งในระบบ NGV สำหรับรถดีเซลนั้นนะครับถือว่าปัจจัยสำคัญที่สุดคือเรื่องของความประหยัดนะครับส่วนเรื่อง performance นั้นนะครับ ในระบบ Ngv-tfc ก็ยังเสริมทางด้านแรงม้าและแรงบิดนะครับและโดยเฉพาะ เกจความร้อนนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ
เดี๋ยวความร้อนจะได้นี้นะพี่นะ
เกจความร้อนนะครับ
อืมก็ปกตินะฮะ
เห็นไหมครับ ปกติครับ เกจความร้อนก็ถือได้ว่าต่ำมากนะครับ ก็เรียกได้ว่า สิ่งที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกบทความนะครับทุกวิดีโอใน YouTube นะครับ ทุกบทความในการตอบกระทู้ถามตอบนะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นความจริงทั้งสิ้นนะครับและก็เราขอยืนยันนะครับ ว่าถ้าบทความใดหรือข้อความใดข้อความหนึ่งในสื่อนะครับ ไม่ตรงนะครับท่านจะเป็นจอมยุทธระดับอบต.จนถึงจอมยุทธระดับอินเตอร์นะครับก็เชิญมาพิสูจน์กันได้นะครับถ้าข้อใดข้อหนึ่งไม่ตรงเรามีเงินค่าน้ำมันกลับให้ 5,000 บาทนะครับ ในวันมาพิสูจน์นะครับ และก็ หลังจากที่ท่านได้นำรถมาติดนะครับเราจะ test รถให้ท่านพอใจนะครับถ้าท่าน เอ่ยคำใดคำหนึ่งว่าไม่พอใจนะครับนั่นคือไม่จ่ายนะครับเอ้คุณต่อก็เคยแล้วใช่ไหมครับผมไม่เก็บตังค์คุณต่อใช่ไหมครับ
ใช่พี่
ไม่จบไม่เก็บนะครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ฮะเราถือว่าเราค้าขายกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ no save no pay นะครับและก็ ถ้า ติดตั้งกับเราไปแล้วเครื่องยนต์เกิดพังเพราะ การติดตั้งก๊าซนะครับทางเรายินดีรับซื้อรถคันนั้นเลยนะครับแต่เป็นราคากลางนะครับไม่ใช่เป็นราคาที่ท่านกำหนดนะครับ
อืม
เป็นราคาที่ซื้อขายกันนะครับและก็ ต้องฝากสำหรับท่านผู้ชมนะครับว่าเครื่องยนต์พังนั้นนะครับต้อง มาพิสูจน์กันนะครับว่าพังจากแก๊สนะครับไม่ใช่ว่า ถ้าท่านใช้ไป 200,000 300,000 กิโลแล้วเกิดพังท่านก็นึกถึงแก๊สอย่างเดียวก็อาจจะดูแล้วไม่เป็นธรรมนะครับ ก็ถือได้ว่าเครื่องยนต์ที่ไม่ติดตั้งแก๊สนะครับแสน 200,000 300,000ก็พังกันเยอะแยะไปนะครับ ก็ต้อง ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับอย่างคุณต่อเคยพังใช่ไหมครับคันนี้ ทำไมบอกผมไม่รู้นะว่าตีลังกามาแล้วเครื่องพัง
ก็ เออ ใช่ใช่อ๋อเพราะผมทำสีอะไรเสร็จเรียบร้อย
<laughs> ครับ คุณต่อไปตีลังกามาถึงพังนะครับไม่ได้พังเพราะแก๊สนะครับ
ครับไม่เกี่ยว
<laughs> เอ้ยถ้าบางคนเขาหาเรื่องผมนะก็บอกว่าแก๊สทำให้พังได้นะ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อ้าวมีเยอะแยะ
อ๋อ
เพราะผมไม่รู้นี่ว่าคุณไปตีลังกามา
ใช่ใช่
<laughs>
อ๋ออ๋อใช่เขาบอกติดไปปุ๊บ
เอ้ยติดแก๊สมาแล้วมันรถมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้อยู่ดีๆมันเป็นได้ยังไง
นะโอ้โหอย่างนั้นก็
โอ้โหผมโดนประจำคุณต่อ
อย่างนั้นอย่าเกิดเป็นคนเลยครับผมว่านะฮะ
<laughs> โอ้ผมยังดีใจนะว่าคุณต่อมา แบบแมนๆมากนะครับก็ถือได้ว่า หลากหลายนะครับแม้กระทั่ง NGV Development โดนแม้กระทั่งสายคาร์ดขาดนะครับ
เหรอ
ก็ยังบอกว่า
ก็มาโยนใส่เรา
เพิ่งติดแก๊สมาได้เดือนเดียวสายคาร์ดขาดเลยนะครับ
อืมแล้วมันเกี่ยว เราฟังดูก็รู้
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือได้ว่าเรา ต้องมีคุณธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับเราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนา product ดีๆนะครับ product นี้เป็นของคนไทย Make by Thailand นะครับ Make by NGV Development นะครับ
ตกลงพี่จะเปิด
ก็ถือได้ว่า
ตลาดต่างประเทศด้วยใช่ไหม
แน่นอนครับ
แล้วเอ้ยเมืองจีนน่าสนใจนะพี่เมืองจีนเขาก็เติม NGV นะ
เพราะว่าเราต้อง go inter ก็ประเทศใดก็ตามที่มี NGV เนี่ย
NGV นะ อ๋อ
ถ้าให้คุณต่อภาษาจีนได้ไหม
ได้ฮะ
อ้าวถ้างั้นถ้าเป็นมองตลาดจีนเลย
นะโอ้น่าสนพี่
ลองดูเรา ลองมาทำ demo show กัน
ได้ได้
นะ คุณต่อดูเลยตลาดจากจีนก็คือใหญ่ที่สุดอ่ะ
อ่า
เพราะว่าผมถามว่าใครจะไม่อยากประหยัด ง่ายๆนะคุณต่อดูนี่ราคาน้ำมันกับ
อืม
NGV เนี่ย diff กันเยอะแค่ไหน
อืม ใช่ครับ
ถ้า diff กันมากเนี่ยก็คือได้เลย
อ
นะ
ื
โอเคนะครับ
ม ครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ครับ